สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ช่องจอมยุทธน้อยนะครับ วันนี้มาทำคลิปนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะฮะ ไม่ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับอาหารนะครับผมนะ วันนี้ กลับมา ที่บ้านนะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนะ พอดี ตอนเช้านะอากาศกำลัง กำลังดีนะ อากาศกำลังเย็นเลยนะ หมอกหมอกนี่ลงแบบหนาหมดเลยนะ หนาทึบเลยนะ นี่นะฮะ คือขาวๆนี่คือเป็นหมอกนะฮะ ไม่ใช่ควันนะฮะ หมอก หมอกช่วงฤดูหนาวนะฮะ วันนี้ วันนี้วันที่ ที่หกนะครับ หกพฤศจิกายนนะครับ หกห้านะครับ นะเข้าฤดูหนาวเลยนะครับ ตอนนี้ก็จังหวัดแพร่ ตอนนี้ประมาณยี่สิบสามองศานะฮะ ก็ไม่ได้แบบ หนาวมากหนาวสั่นนะครับ แต่ก็อากาศกำลังเย็นกำลังดีนะฮะ แต่ถ้าลมมานี่ต้องหนาวแน่นอนนะ แต่ว่าตอนนี้คือสังเกตดูใบไม้นะ ใบไม้ไม่มีลมเลยนะ ไม่มีลมพัดเลยนะ เนี่ย ก็คือ อากาศก็กำลังดีนะฮะ หมอกนี่ลงเยอะนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ นะ ตอนสายๆมาหน่อยหมอกก็จะลงแบบว่าเข้มมากนะครับ เข้มมากเลยนี่ผมดูนี่จากของ อันนี้ผ่านหน้าจอไม่ค่อยเห็นนะครับ ที่จริงหมอกลงเยอะมากนะตอนนี้ ด้านหลังผมนี่เป็น จะเห็นปกติจะเป็นเขานะ เป็นป่าเป็นเขานะ แต่ว่าอันนี้คือ มองไม่เห็นแล้วครับ เป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นหมอกไปเลยครับ ขาวโพยหมด หมอกลงนะครับ ตอนนี้หมอกลง ตอนนี้คือ ยิ่งสายหมอกก็ยิ่งลงนะครับ ตอนนี้นะ นี่ครับ น่าจะประมาณไม่ถึงประมาณเจ็ดโมงได้นะผมว่านะ นี่หมอกลงแบบว่าเข้มมากนะ ตอนนี้นะหมอกลงเยอะมากนะ ของจริงนี่หมอกลงเยอะนะ หมอกลงเข้มมากนะตอนนี้นะ ยิ่ง นี่ตอนนี้เข้มมาเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ เนี่ยครับ มองมองไปไกลๆไม่ค่อยเห็นแล้วครับตอนนี้นะขับรถนี่ไม่ค่อยเห็นเลยครับนะครับ นะทางด้านหลังนี่ไม่เห็นเลยนะครับ ทางถนนนะครับ นะขาวโพยไปหมดนะครับ อากาศกำลังเย็นนะครับแต่ว่าคือถ้าลมมานี่หนาวแน่นอนนะครับ นะครับหนาวแน่นอน ตอนนี้ก็คือลม ลมพัดลมไม่ได้พัดเลยนะไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะ นะก็เลยแบบยังไม่ค่อยหนาวไม่เย็นนะครับแต่ไม่ได้หนาวสั่นนะ แต่ว่าอีก ผมว่าเดี๋ยว เดือนหน้าเนี่ยผมว่าหนาวแน่นอนนะไม่ไม่ใช่เดือนหน้าครับเดือนนี้ละ นะ ที่จริงนี่หมอกลงตั้งแต่ เดือนตุลานะครับตุลาเดือนที่แล้ว นะครับที่ผมกลับมานะครับกลับมาที่บ้านนะ ก็มีหมอกลงแล้วนะครับ <coughs> เนี่ย นี่ฮะ แต่ถ้าอาบน้ำตอนเช้านี่ไม่ได้นะเย็นเลยนะครับผมนะหนาวแน่นอนนะ นี่อยู่นี่ผมขึ้นมาบนบ้านนะบ้านที่เพิ่งสร้างนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ผ่านไป <coughs> อีกหนึ่งเดือนนะฮะ เสานะครับเทเสาคานเสาเรียบร้อยหมดนะครับ รู้สึกว่าเดือนที่แล้วนี่จะยัง ยังไม่ได้ทำ นะครับ ครับน่าจะเป็นแบบว่าเป็นเป็นเสาอยู่นะครับเดือนที่แล้วที่ผมมาทำคลิปนะ ยังเป็นเสาเหล็กอยู่นะครับตอนนี้เป็นเสาปูนแล้วนะ เทใส่เสาปูนหมดแล้วนะครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปคือเอาทำมา ทำโครงหลังคานะครับโครงเหล็กนะครับนี่ครับเหล็กนะครับพ่นสี เยอะมากนะครับโครงเหล็กเพราะว่าบ้านหลังใหญ่อยู่นะโครงใช้โครงเหล็กเยอะมากนะนี่ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทาสีเลยครับผมนะ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ทาสีเรียบร้อยนะนี่น่าจะทาสีแบบกัน กันสนิมนะครับทาสีแดง เป็นกันสนิมกันเลยนะ โครงเหล็ก อันนี้คือเนื้อจริงๆเขานะเป็นเหล็กดียังไม่ได้ทาสีนะนี่ เดี๋ยวจะทาสีแล้วเหลือแค่นี้นะครับ สิบกว่าเล่มนะ นะครับหก นะประมาณสิบสิบสองเล่มนะสิบสองอัน นะยังไม่ได้ทาสีนะนี่คือเป็นสีของเขาเลยนะสีเหล็กเลยนะ นี่ครับ นี่ก็ ทาเรียบร้อยนะอันนี้ก็น่าจะเอาเดี๋ยวก็อีกไม่นานนะครับวันนี้นะครับวันนี้ ช่างก็จะมาทำแล้วนะ มาเชื่อมนะ ของเหล็ก เสานะ ยี่สิบสามต้นนะเสานะครับ นะ เนี่ยบรรยากาศนะครับนะทุ่งนานะครับติดกับทุ่งนานะภูเขานะ แล้วก็มี มีหมอกนะครับหมอกลงแล้ว ตรงนี้เป็นระเบียงนะครับทำเป็นระเบียงนะแล้วด้านบนก็เป็นเพดานเป็นปูนนะครับ เขาเพิ่งทำนะครับอันนี้นะครับ ใช้ไม้ดามเต็มเลย นี่นะครับ เนี่ยครับหมอกลงเต็มเลยนะครับผมนะ กระเบื้องนะครับกระเบื้องนี่ก็เตรียมมาแล้วครับ กระเบื้องหลังคา ซีแพคนะครับอย่างดีหนานะครับ ประมาณ ประมาณห้าเซนนะ ความหนาของกระเบื้องนะฮะ นี่นะครับ ใครที่ว่าจะสร้างบ้านนะ ใช้หลังคาแบบนี้ก็ดีนะ นี่ล่าสุดนะครับ นี่กลับมาอีกทีนี่ผมว่าเดี๋ยว น่าจะขึ้นหลังคา นะครับมุงเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ แต่ว่าเสานี่เขาใช้ คล้ายๆเป็นถุงพลาสติกนะครับถุงถุงพลาสติก หุ้มเสาไว้นะเสาปูนนะ ถุงพลาสติกนะ เพราะว่า ตอนเช้าตอนเย็นนี่รดน้ำนะครับรดน้ำทุกเช้าทุกเย็นนะช่วงนี้นะ รดเพื่อที่จะให้ปูนเขาอยู่ตัวนะปูนจะได้ไม่แตกนะครับ ไม่ไม่ไม่ลั่นนะฮะ แล้วก็ใช้น้ำรดเสานะรดทุกเสาเลยนะครับ นะฮะ ใช้น้ำรดทุกเสานะ รดเสาปูน ปูนจะได้ไม่แตกนะครับให้ให้มันอยู่ตัวนะ ไม่ให้มันแห้งไวนะให้แบบว่า ปูนเขาค่อยๆอยู่ตัวนะมวล มวลปูนเขานะให้มวลมันอยู่ตัวนะครับนะ นะรดน้ำให้ทั่วเสานะให้มัน เนี่ยครับเราก็ใช้ถุงถุงก็รองรับน้ำไว้นะ ค่อยๆแห้งนะฮะ ลดลดให้ทั่วเลยนะลดให้แบบว่าทั้งเสานะฮะ ลดตั้งแต่ข้างบนลงมานะไหลลงมานะครับ เนี่ย นะปูนจะอยู่ตัวนะครับผมนะทำแบบนี้นะ สักเอ่อ สักสิบวันนะครับประมาณนี้นะสิบ คือระหว่างที่เขายังไม่ได้ มุงนะครับเราก็ลดได้นะแต่ถ้าเขาเอาเหล็กขึ้นแล้วก็หยุดแล้วนะครับไม่ไม่ได้ลดแล้วนะ ช่วงนี้ก็ยังลดอยู่นะ ให้ปูนอยู่ตัวนะครับ เนี่ย เสาเยอะมากนะครับเสานี่เยอะมากนะ ที่ผมมาอยู่ข้างบนนี่ก็ความสูงก็พอได้อยู่นะ มองไปด้านล่างนี่ก็ กำลัง สวยนะ เนี่ย หมอกลงเยอะมากนะครับเลยมาทำคลิปให้รับชมตอน ช่วงเช้าๆนะฮะ เพราะว่าอากาศกำลังดีนะ นะ แล้วก็ อัปเดตนะครับ ความก้าวหน้าของการสร้างบ้านนะครับผมไปในตัวนะครับ นะ ผมมีไอ้นี่ด้วยนะครับนะอีกช่องหนึ่งนะครับเป็น เกี่ยวกับ ไลฟ์พระนะครับผมนะแบ่งปันพระเครื่องนะครับ พระบูชานะช่อง Big Survey นะครับ เข้าไปติดตามได้นะฮะ แล้วก็มีช่องไก่ชนนะซุ้มมาชาพม่าแพร่นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับขายไก่ชนนะครับขายไก่ชนไก่พม่านะครับสายพันธุ์พม่านะครับ ในช่องในช่องนี้เลยนะเป็นไก่สายพันธุ์พม่านะครับผมนะ ใครที่ชอบเล่นไก่ชนนะ หรือว่าพระเครื่องนะครับพระเครื่องพระบูชาพระบูชา พระหลวงพ่อพัดนะครับ นะส่วนมากจะเป็นพระหลวงพ่อพัดเยอะเลยครับตอนนี้นะ พระใหม่นะแต่ว่า เป็นวัตถุประสงค์นะครับเจตนาชัดเจนนะครับแล้วก็ผู้สร้าง รู้ผู้สร้างด้วยนะครับผมนะสร้างพศไหนนะครับ นะพระใหม่แต่ว่า มากประสบการณ์นะครับมีหลายรุ่นนะครับของหลวงพ่อพัดนะครับที่มีประสบการณ์แล้วเยอะมากนะครับหลายรุ่นนะตอนนี้นะฮะ นี่ผมให้ดูนะที่ผมใส่อยู่นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ที่เอ่อที่เขามีประสบการณ์แล้วนะครับผมนะนี่เจริญพรนะครับเจริญพรกลางนะครับ นี่ครับเจริญพรกลาง เนื้อเงินลงยาแดงนะอันนี้ก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับนะที่ตอนนี้นะครับ ที่มีประสบการณ์อยู่นะครับ นะ ผมเห็นออกข่าวอยู่นะครับผมนะรุ่นนี้แหละครับผมที่ผมใส่อยู่นะ นี่ของผมนี่เป็นเนื้อเงินนะ นะครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะหลวงพ่อพัดเนี่ยครับ นะครับเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ นะครับ นะมีมีแบบว่าลุ้นเนื้อด้วยนะครับพระนะครับ นะเข้าไปติดตามได้นะใน ช่องทางนะครับนะเดี๋ยวผมเอาเอาลงให้นะครับว่า ช่องทางการติดต่อนะครับผมนะ ในช่อง YouTube เนี่ยแหละครับผมนะแต่ผมมีอยู่สามช่องนะช่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ทำคลิปนะครับแต่ช่องนี้นี่คือทำคลิปแบบทั่วไปนะ นะครับ ถ่ายคลิปนะครับอยากจะถ่ายคลิปอะไรก็ถ่ายนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพาไปดูกระเบื้องนะครับ กระเบื้องกระเบื้องซีแพคโนเนียนะ เป็นกระเบื้องแบบว่าสมัยใหม่เลยนะผมนะกระเบื้องเดี๋ยวนี้ ที่คนนิยมใช้นะครับมุงหลังคานะครับ หนานะครับผมนะถ้าเทียบกับกระเบื้องแบบว่า นี่ฮะ ถ้าเทียบกับกระเบื้องแบบสมัยเก่านะกระเบื้องพวกแผ่นใหญ่ๆนะครับ อันนั้นบางมากนะไม่กี่เซนนะครับประมาณ ประมาณสอง สองมิลได้มั้งฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะกระเบื้องเก่านะ นะ อันนี้คือกระเบื้องเก่าที่เอาออกมาจากหลัง หลังเดิมนะครับ บ้านหลังเดิมนะครับ นี่กระเบื้องเก่านะ ออกมาจากบ้านหลังเดิมนะครับนะ ไม่ได้แผ่นใหญ่นะ แผ่นแบบว่าเป็นกระเบื้องแบบสมัยก่อนนะครับ นี่ครับ ประมาณสัก ไม่เกินสามมิลนะผมว่านะ ประมาณนะ ใช่ไหมนะ นี่ครับ คือ คือบางนะครับผมนะ บางนะฮะ บางมากนะครับผมนะ ดูแล้วนะครับ น่าจะประมาณ นี่ฮะ นะ บางนะครับ เป็นกระเบื้องแบบนี้นะ นี่กระเบื้องที่ออกจากบ้านหลังเดิมนะครับ นี่เกินกระเบื้องใหม่นี่จะจะสั้นกว่าแต่ความหนานะครับ ดูความหนานะ แล้วก็เนื้อกระเบื้องนะครับ อันนี้นี่เป็นกระเบื้องแบบเป็นใช้ใช้คำว่าเป็นปูนเลยก็ว่าได้นะ เป็นปูนเลยนะหล่อนะ ผมดูแล้วนะ หนักมากนะครับ โครงเหล็กเป็นโครงเหล็กนี่ก็หนาใหญ่นะครับ แล้วก็เยอะนะ เพราะว่าต้องรองรับกับกระเบื้องแบบนี้นะ กระเบื้องหลังคาแบบแบบนี้นะ ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับ นะครับ เนี่ยดูครับ เยอะมากนะครับผมนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ดกอง นะครับ เนี่ยต้องใช้กระเบื้องเยอะขนาดนี้นะ เดี๋ยวดูยี่ห้อนะครับ กระเบื้อง กระเบื้องอย่างหนานะครับ นี่ดูความหนาครับ ผมว่าเก็บเก็บ เป็นเซนนะครับผมนะ ผมว่านะ เป็นคือเกิน หนากว่าเซนนะหนามากกว่าเซนหนึ่งเซนนะครับผม นะครับ นี่ฮะ แล้วอันนี้เป็น ตรงอ่ะ นี่ครับผมคือหนามากนะครับผมนะ ผมว่าเป็นสิบไม่โอ้โห ตรงนี้ยิ่งแบบ เกินสิบเซนนะครับผมนะตรงตรงนี้เกินนะครับ ตรงนี้ยิ่งความหนานี่เนี่ยคือเป็นมันเป็นระหว่างฝาที่ครอบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นด้าน ด้านข้างด้านอันนี้ก็ ก็หนานะครับ หนามากนะครับ หนักมากเลยนะนี่ กระเบื้องแบบสวยเลยครับ สีออก สีเทาๆนะครับ เป็นสีเทาแต่ว่าเนื้อจะจะขรุขระหน่อยนะครับ สวยนะครับผมสวยมากนะ ของจริงนี่สวยมากนะครับ นะ เป็นสีแบบ เขาเรียกว่าสีเทานะครับ ดูผิวเผิน นะครับ ค <coughs> ล้ายๆจะจะว่าน้ำตาลก็ไม่ใช่นะเป็นเทาแบบ เทาเข้มครับผมนะ เทาเข้มเลยนะ เนื้อมีขรุขระหน่อยนะเนื้อ เนื้อวัสดุเขานะ อันนี้น่าจะฝาครอบแบบเป็น ตรงตรงมุมตรงแบบระหว่างสามสามเหลี่ยมครับผมนะ สามทางครับ ตรงนี้นะ อันนี้นี่เยอะเลยนะครับอันนี้นี่ห้ากองนะครับแค่นี้นะ เนี่ย กระเบื้อง กระเบื้องอย่างดีนะครับ เอส ซี จี นะครับผม เนี่ยโปรโมทให้หน่อยนะ เอส ซี จี นะ เอลาบานาสีเทา ปีกนาง ปีกอ่า ปีกอะไรนะ คอนกรีต พี ซี จี ปีกนกนางนวลหรือเปล่าครับผมนะ เนี่ย กระเบื้อง S C P A C กระเบื้อง เอส ซี จี นะครับผมนะ นี่ครับ ตาช้าง กระเบื้อง เอส ซี จี นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวตอนที่เขาเชื่อมเหล็กหรือว่ามุงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้รับชมอีกทีนะครับผม นะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ นะ ให้ดูบรรยากาศนะครับผมนะทำคลิปนี่คือให้ดูบรรยากาศความ สวยงามนะครับบรรยากาศกำลังดีเลยครับผมนะ คือเย็นกำลังสบายนะครับผมไม่ต้องแบบ คือไม่ต้องลมนะไม่ต้องอาศัยลมพัดนะครับลมพัดนี่ก็หนาวเลยนะ นะลมพัดนี่หนาวเลยเย็นเลยครับอันนี้คือเย็นเฉยๆนะครับแต่ถ้าลมพัดนี่หนาวเลยนะสั่นแน่นอน ดูแล้วนะ เนี่ย ทุ่งนานะครับผมนะทุ่งนานี่มีแต่ มีแต่หมอกนะครับ ทุ่งนามีแต่หมอกนั่นนะเนี่ยแล้วก็ข้าวนี่เหลืองแล้วนะ ข้าวนี้เอาแบบใกล้ใกล้ได้เกี่ยวแล้วใกล้ได้เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ นะข้าวนี้ได้ใกล้ใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะเหลืองแล้ว ที่จริงตรงนี้นี่เป็นเขานะเป็น เห็นเป็นเขานะครับยาวเลยครับผมนะตอนนี้นี่คือหมอกบังหมดครับมืด ขาวโพยไปหมดครับ นะครับความเย็นครับผมนะ เย็นมากนะครับ นี่ที่จริงนี่หมอกร่วงลงมาเต็มเลยนะครับ นะแต่พอดูในกล้องเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ไม่ค่อยเห็น นะเห็นขาวๆนะแต่ไม่เห็นหมอกนะแต่ของจริงนี่คือ หมอก โพยลงมานะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบนะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะช่องนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องทางอื่นๆนะครับ